สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเจ้าสาวหอยทากนะคะ ทุกคนคะเคยทานพริกปิ้งกันหรือเปล่าคะ วันนี้ปอยจะมาแนะนำสูตรพริกปิ้งของชาวลำพูน ชาวยองลำพูนนะคะ ก็จะมีสูตรเฉพาะที่ไม่เหมือนใครนะคะ โดยจะเป็นพริกปิ้งใส่ใบขิงค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาเก็บใบขิงกันนะคะ สักประมาณ สิบ กว่าใบค่ะนำใบขิงมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มาล้างพริกหนุ่มวัตถุดิบสำคัญของเราในวันนี้ค่ะ เราจะใช้มีดปลายแหลม คว้านเอาเมล็ดในของพริกหนุ่มออกมานะคะ แล้วแยกไว้อีกที่หนึ่งค่ะ แล้วเราจะนำพริกหนุ่มมาแช่ในน้ำเกลือไว้ สิบห้า นาที เพื่อลดความเผ็ดร้อนของพริกค่ะ แล้วเราก็จะมาสับหมูนะคะ โดยเราจะสับหมูไปพร้อมๆกับใบขิงค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือกะปิ ซีอิ๊ว และตบท้ายด้วยกระเทียมค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะมาตำเม็ดพริกให้ละเอียด แล้วนำหมูที่เราปรุงรสเมื่อกี้ ลงไปโขลกจนเนื้อหมูนุ่มและเด้งค่ะ นำหมูสับของเราไปยัดไส้ลงในพริกหนุ่มนะคะ ยัดลงไปแน่นๆเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำพริกหนุ่มมาประกบกันแบบนี้ มัดด้วยตอกนะคะ ถึงเวลาปิ้งพริกกันแล้วค่ะ เราจะปิ้งพริกโดยใช้เตาถ่านใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆปิ้งจนกว่าพริกจะมีกลิ่นหอมและสุกดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกปิ้งใบขิงสูตรคนยอง อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะคะ ลองไปชิมดูค่ะ เป็นสูตรลับเฉพาะของคนยองเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ